เรื่องเล่าของอาฬวกยักษ์ ว่ากันว่าเป็นหนึ่งในมหาอำมาตย์ของท้าวเวสสุวรรณ มีทุตถาวุธร้ายแรง เทียบเท่าอาวุธของท้าวสักกะเทวราช ผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีนิสัยดุร้าย ไม่ศรัทธาพระพุทธศาสนา เห็นพระพุทธองค์เข้ามาในเขตของตน จึงโกรธแล้วใช้อาวุธทำร้าย แต่ด้วยพุทธานุภาพ ในที่สุดยักษ์ก็หมดฤทธิ์ หมดเดชหยุดราวี ณ ดินแดนเมืองอารวี พระราชาพระนามว่าอาฬวกะ ทรงครองราชย์ด้วยพระบารมีที่มั่นคง และพระสติปัญญาอันล้ำเลิศ พระองค์มีพระปณิธานแน่วแน่ ที่จะปกป้องราชอาณาจักรจากภัยโจรและปฏิราชา จึงทรงล่าเนื้อทุกเจ็ดวัน พร้อมด้วยกติกากับเหล่าพลกายว่า เนื้อหนีไปทางใครผู้นั้นต้องรับผิดชอบ วันหนึ่ง ในขณะล่าเนื้อ เนื้อหนีไปทางพระราชา พระองค์ทรงติดตามเพียงลำพัง ข้ามระยะทางสามโยชน์ จนจับเนื้อได้ในที่สุด พระราชาทรงฆ่าเนื้อและแบ่งเป็นสองส่วน ทรงหาบกลับพระนคร ทว่าเมื่อเสด็จถึงต้นไทรใหญ่ที่ใบเขียวชอุ่ม พระองค์ทรงหยุดพักบรรเทาความเหน็ดเหนื่อย ใต้ร่มไทรนั้น มียักษ์นามว่าอาฬวกะ ยักษ์ผู้ได้รับพรจากท้าวเวสสุวรรณมหาราช มันสามารถกินผู้ที่หลงเข้ามาใต้ร่มเงาของต้นไทรในยามเที่ยงวัน เมื่อยักษ์เห็นพระราชา ก็ปรากฏตัวด้วยความกระหาย พระราชาทรงเกลี้ยกล่อมและทำกติกากับยักษ์ว่า จะส่งมนุษย์พร้อมถาดอาหารทุกวันเป็นการแลกเปลี่ยน ยักษ์ลังเลกล่าวว่า หากพระองค์ลืมสัญญา มันจะกินพระองค์เสีย พระราชาจึงทรงสาบานว่า หากผิดคำสัญญา วันใดวันนั้น พระองค์จะยอมตกเป็นอาหารของมัน ยักษ์จึงยอมปล่อยพระราชา เมื่อพระราชาเสด็จกลับถึงพระนคร พลกายที่รออยู่ต่างตื่นตระหนกเมื่อเห็นพระองค์ทรงเหน็ดเหนื่อยผิดปกติ พระราชาตรัสเล่าเรื่องราวทั้งหมดแก่พวกเขา ก่อนเสวยพระกยาหารเช้า พระองค์ตรัสเรียกคนรักษาพระนครและเล่าความจริง คนรักษาพระนครกล่าวเตือนว่า การที่ไม่กำหนดการส่งคน อาจก่อความเดือดร้อน แต่ขอให้พระองค์ทรงวางพระทัยเถิด เรื่องนี้ข้าพเจ้าจะจัดการเอง เมื่อถึงยามกำหนดตามคำสั่งของพระราชา คนรักษาพระนครลุกขึ้นออกไปยังเรือนจำ ประกาศต่อหมู่นักโทษที่ต้องโทษประหารว่า ผู้ใดปรารถนาชีวิตจงออกมา นักโทษคนแรกที่ก้าวออกมา ได้รับการอาบน้ำและจัดสำรับอาหารอย่างดี ก่อนถูกมอบหมายให้ถือถาดอาหารไปส่งยักษ์อาฬวกะ เมื่อเหยียบย่างเข้าไปใต้ร่มไทรใหญ่ ยักษ์ปรากฏกายด้วยรูปลักษณ์อันน่าสะพรึงกลัว มันกัดกินหัวนักโทษดุจหัวมัน ไม่เว้นแม้แต่เส้นผมหรือชิ้นเนื้อใด ของร่างกาย ร่างมนุษย์กลายเป็นดั่งก้อนเนยละลายในปากยักษ์ บุรุษผู้มอบถาดอาหารเห็นภาพนั้นด้วยความตระหนก รีบกลับไปบอกเล่าแก่ผู้คน นับแต่นั้น ผู้คนในพระนครโจษจันกันว่า พระราชาทรงส่งโจรให้แก่ยักษ์ ความหวาดกลัวแพร่กระจาย ไม่มีผู้ใดกล้าทำโจรกรรมอีก เรือนจำทั้งหลายในพระนครกลับกลายเป็นที่ร้างเพราะไม่มีผู้ทำผิด เมื่อเวลาเนิ่นนานไป คนรักษาพระนครจึงเข้าเฝ้าพระราชา ทูลรายงานว่า ในขณะนี้ไม่มีโจรเหลืออยู่ในพระนคร พระราชาจึงรับสั่งให้วางพระราชทรัพย์ตามถนนหนทาง เพื่อดูว่าผู้ใดจะจับต้องด้วยความโลภ แม้กระทั่งเท้าก็ไม่มีผู้ใดแตะต้องทรัพย์นั้น เมื่อไร้โจร คนรักษาพระนครปรึกษาเหล่าอำมาตย์ว่า ให้ส่งคนเฒ่าผู้ใกล้สิ้นอายุขัย แต่พระราชาทรงห้าม ด้วยเกรงว่าผู้คนจะโกรธแค้นว่าพระองค์ส่งบิดาหรือปู่ของพวกเขาไปตาย อำมาตย์จึงเสนอส่งทารกแรกเกิด เพราะทารกย่อมไม่มีความผูกพันต่อบุพการี พระราชาทรงอนุญาต จากนั้นทารกทั้งหลายถูกส่งไปยังยักษ์ มารดาผู้ใดที่รู้ข่าวต่างหลบหนีไปยังชนบท เพื่อปกป้องบุตรของตน สตรีมีครรภ์พากันอพยพออกจากพระนคร กาลเวลาล่วงเลยถึงสิบสองปี วันหนึ่ง อำมาตย์ค้นหาทั่วพระนคร กลับไม่พบทารกแม้เพียงคนเดียว จึงไปกราบทูลแด่พระราชาว่า ข้าแต่พระสมมุติเทพ ในพระนครไม่มีทารกเหลืออยู่ ยกเว้นแต่โอรสอาฬวกุมารของพระองค์ พระราชาทรงถอนพระทัยลึก แล้วจึงตรัสว่า บุตรของเราย่อมเป็นที่รักฉันใด ผู้เป็นที่รักยิ่งกว่าตน ย่อมไม่มีในโลกนี้ จงนำอาฬวกุมารไปเถิด เพื่อรักษาชีวิตของเราไว้ พระราชมารดาของอาฬวกุมาร ทรงสนานพระโอรส ประดับตกแต่งอย่างงดงาม สวมผ้าเปลือกไม้ อุ้มพระโอรสไว้บนพระเพลา ทรงรำพันด้วยความเศร้าโศก ราชบุรุษที่ได้รับคำสั่งจากพระราชา เดินทางไปยังวังชั้นใน รับพระโอรสจากพระมารดา พร้อมด้วยเหล่าพระพี่เลี้ยง หนึ่งหมื่นหกพัน คนที่ติดตาม หลีกไปยังต้นไทรใหญ่พร้อมกล่าวว่า พระราชกุมารจะเป็นอาหารของยักษ์ในวันพรุ่งนี้ ในยามใกล้รุ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงลุกขึ้นจากพระคันธกุฎี ณ พระเชตวันมหาวิหาร ทรงเข้ามหากรุณาสมาบัติ และทรงตรวจดูสัตว์โลกด้วยพุทธจักษุ พระองค์ทรงเห็นอุปนิสัยแห่งการบรรลุธรรมของอาฬวกุมาร และอาฬวกยักษ์ อีกทั้งทรงทราบว่าในการเทศนาครั้งนี้ สัตว์จำนวน แปดหมื่นสี่พัน จะได้ดวงตาเห็นธรรม เมื่อราตรีผ่านไป พระองค์ทรงทำภัตกิจเสร็จสิ้น ทรงถือบาตรและจีวร เสด็จด้วยพระบาทจากกรุงสาวัตถีเป็นระยะทางถึงสามสิบโยชน์ มุ่งตรงสู่วิมานของอาฬวกยักษ์ ในการนั้น อาฬวกยักษ์ได้เดินทางไปสมาคมแห่งยักษ์ เมื่อพุทธองค์เสด็จถึงวิมานของอาฬวกยักษ์ ยักษ์ชื่อว่าคารพะผู้รักษาประตูวิมาน จึงได้เข้าเฝ้าพระองค์ด้วยความเคารพ แล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์เสด็จมาในยามวิกาลหรือ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบด้วยความสงบนิ่งว่า ใช่แล้วคารพะ เรามาแล้ว ถ้าท่านไม่หนักใจ เราขอพักอยู่ในที่แห่งนี้คืนหนึ่ง คารพยักษ์ทูลตอบด้วยความวิตกกังวลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ไม่หนักใจ แต่อาฬวกยักษ์นั้นดุร้าย หยาบคาย และไม่เคารพแม้แต่มารดาและบิดา ขอพระองค์อย่าประทับอยู่ในที่นี้เลย พุทธองค์ตรัสตอบด้วยความหนักแน่นอีกว่า เรารู้ดีว่าที่ยักษ์นั้นร้ายกาจ แต่อันตรายใดๆจะไม่มีแก่เรา ถ้าเธอไม่หนักใจ เราขอพักอยู่ในที่นี้คืนหนึ่ง คัลภยักษ์ทูลเตือนซ้ำอีกถึงสามครั้ง โดยเล่าถึงความโหดร้ายของอาฬวกยักษ์ที่เคยควักดวงตาของผู้คน และโยนร่างของเขาไปยังฝั่งมหาสมุทร แต่พระพุทธองค์ก็ยังคงยืนยันที่จะพักอยู่ สุดท้ายคัทรพยักษ์กล่าวว่า ถ้าพระองค์ทรงยืนยัน ข้าพระองค์จะเรียนให้อาฬวกยักษ์ทราบ เมื่อคัลภยักษ์ออกไป พระพุทธองค์ทรงเข้าสู่ภายในวิมาน ประทับนั่งบนรัตนบัลลังก์อันเป็นทิพย์ ที่อาฬวกยักษ์ใช้ในวันมงคล รัศมีแห่งพระวรากายของพระองค์ส่องสว่างไปทั่ว หญิงบริวารของอาฬวกยักษ์เมื่อเห็นพระพุทธองค์ ต่างพากันแวดล้อมและนมัสการพระองค์ ทรงแสดงธรรมโปรดหญิงเหล่านั้น โดยตรัสว่า ในครั้งก่อน พวกท่านได้ให้ทาน สมาทานศีล และบูชาบุคคลอันควรบูชา จึงได้สมบัติเช่นนี้ บัดนี้พึงกระทำเช่นนั้นอีก อย่าให้ความริษยาและความตระหนี่ครอบงำพวกท่านเลย หญิงเหล่านั้นฟังด้วยความปีติ โห่ร้องสาธุการนับพันครั้ง พลางนั่งล้อมพระพุทธองค์ด้วยความเคารพ ทีนั้นคลพยักษ์เดินทางไปยังหิมวันตประเทศ จึงแจ้งแก่อาฬวกยักษ์ว่า ข้าแต่ท่านนิรทุกข์ ขอท่านทราบเถิดว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ในวิมานของท่าน อาฬวกยักษ์ได้ฟังดังนั้น แม้จะละอายด้วยมานะของตน แต่ก็ยังคงปิดบังไม่ให้ผู้ใดในสมาคมของเขารับรู้ เขากล่าวเพียงว่า ใครๆอย่ากล่าวสิ่งนี้ในที่สาธารณะ เราจะไปจัดการเรื่องนี้เอง ในการนั้น สาตาคิรยักษ์และเหมวัตยักษ์ ตกลงกันว่าจะไปนมัสการพระพุทธองค์ที่พระเชตวัน ก่อนเดินทางสู่สมาคมของเหล่ายักษ์ ทั้งสองมุ่งหน้าไปทางอากาศ ทว่ายักษ์ทั้งหลายไม่สามารถเดินทางโดยเสรีในอากาศ มีเพียงเส้นทางที่จะหลดถึงวิมานทองเท่านั้น วิมานของอาฬวกยักษ์นั้น ไม่ได้ตั้งอยู่ในอากาศ หากแต่ตั้งมั่นบนพื้นดิน รอบล้อมด้วยกำแพงแน่นหนา มีป้อมปราการที่มั่นคง เบื้องบนปกคลุมด้วยข่ายสำริด ดูคล้ายหีบใหญ่สูงสามโยชน์ เส้นทางเข้าสู่บริเวณนั้นมีเพียงเส้นทางเดียว บนยอดวิมานนั้นเท่านั้น ยักษ์ทั้งสองจึงไม่สามารถเดินผ่านทางนั้นได้ จริงอยู่ ใครๆก็ไม่สามารถ เพื่อจะไปโดยส่วนเบื้องบนแห่งโอกาส ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ จนถึงพระควพรหม ยักษ์ทั้งสองนั้นเห็นเหตุการณ์นั้น จึงนึกขึ้นว่านี่อะไรกัน เมื่อพบเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว จึงตกลงมาดุจก้อนดินที่โยนไปในอากาศ จึงเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ ทั้งสองนมัสการด้วยความเคารพ กราบทูลขอฟังธรรม ก่อนกล่าวลาเพื่อมุ่งหน้าสู่สมาคมของยักษ์ เมื่อยักษ์ทั้งสองมาถึงเขตสมาคมแห่งยักษ์แล้ว ทันทีที่อาฬวกยักษ์เห็นพวกเขา ก็กล่าวต้อนรับด้วยความหยิ่งผยองว่า พวกท่านจงนั่งในที่นี้และหลีกทางให้ข้าพเจ้าเถิด สองยักษ์ตอบกลับอย่างสำรวมว่า ดูเถิดอาฬวกะ พระพุทธองค์ประทับอยู่ในเขตแดนของท่าน นับเป็นลาภยิ่งใหญ่ ท่านควรไปนั่งใกล้พระองค์เพื่อฟังธรรมเถิด ทีนั้น อาฬวกยักษ์ได้ฟังถ้อยคำ จากสาตาคิรยักษ์และเหมวัตยักษ์ ก็เต็มไปด้วยความโกรธ เขากล่าวต่อไปด้วยน้ำเสียงเดือดดาลว่า สมณะที่อ้างตัวเป็นพุทธเจ้า เข้ามาในเขตของข้าพเจ้านั้นคือใครกัน ยักษ์ทั้งสองตอบกลับด้วยความสงบว่า ดูก่อนอาฬวกยักษ์ ท่านไม่รู้จักพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นศาสดาของพวกเราอย่างนั้นหรือ พระองค์คือผู้มาจากดุสิตภพ ทรงเห็นมหาวิโลก และทรงประกาศพระธรรมจักรให้เป็นไปในโลก พระองค์ทรงแสดงอัศจรรย์และโปรดสัตว์ทั้งหลาย แม้อาฬวกยักษ์จะเคยได้ยินและได้เห็น ความอัศจรรย์ของพุทธองค์ แต่ก็ปฏิเสธด้วยความเกรี้ยวโกรธว่า ข้าไม่เห็น สองยักษ์เตือนด้วยถ้อยคำอันหนักแน่นอีกว่า ดูเถิดอาฬวกะ ไม่ว่าท่านจะเห็นหรือไม่เห็น ประโยชน์อันใดที่ท่านจะโต้เถียงหรือคิดต่อต้านพระพุทธองค์ การกระทำเช่นนั้น เปรียบเสมือนลูกโคที่อ่อนแอ อยู่ใกล้โคอสุภะผู้ทรงพลัง ดุจลูกช้างอยู่ใกล้ช้างตกมัน หรือสุนัขจิ้งจอกแก่ที่อยู่ใกล้พญาเนื้อผู้สง่างาม แม้กระทั่งลูกกาปีกหัก อยู่ใกล้พญาครุฑผู้มีปีกกว้างใหญ่ไพศาล ไปเถิดอาฬวกะ จงกระทำในสิ่งที่เจ้าคิดว่าควรกระทำเถิด เมื่อสาตาคิลยักษ์และเหมวัตยักษ์กล่าวเตือน ให้เคารพพระพุทธองค์ อาฬวกยักษ์กลับเกรี้ยวกราด เขายืนหยัดด้วยความอหังการ จึงเนรมิตตนเหยียบพื้นมโนศิลาด้วยเท้าข้างซ้าย และเหยียบยอดภูเขาไกรลาสด้วยเท้าข้างขวา พลางประกาศก้องว่า บัดนี้จงดูเถิด พระศาสดาของพวกเจ้ามีอานุภาพมาก หรือเราเป็นผู้มีอานุภาพมากกว่ากัน เสียงของเขาดังก้องไกล สะท้อนถึงชมพูทวีปทั้งสิ้น ภูเขาไกรลาสสั่นสะเทือน จนปล่อยสะเก็ดหินกระจายออกมา ดุจเหล็กที่ถูกทุบจนแตกกระจาย อาฬวกยักษ์ยืนมั่นกลางเขา ประกาศนามของตนว่า เราคืออาฬวกยักษ์ เสียงนี้สะท้อนไปทั่วทั้งแผ่นดิน เสียงของอาฬวกยักษ์นับเป็นหนึ่งในเสียงสี่ประเภท ที่ดังก้องชั่วชมพูทวีป ได้แก่ หนึ่งเสียงปุณณกยักษ์ ทรงประกาศชัยชนะต่อพระเจ้าธนญชัยด้วยการพนัน สองเสียงท้าวสักกะ สั่งให้สุนัขเทพบุตรขู่เข็ญผู้ประพฤติผิดในพระศาสนา สามเสียงสีหัสสรกุฎมหาราช ประกาศพระนามหลังชิงตัวนางประภาวดี สี่เสียงอาฬวกยักษ์ ประกาศอำนาจเหนือยอดเขาไกรลาส ในยามนั้น หิมวันตประเทศกว้างสามพันโยชน์หวั่นไหว ด้วยอานุภาพของยักษ์ อาฬวกยักษ์ก่อพายุหมุนมหาศาล ตั้งใจใช้ลมพัดให้พระพุทธองค์หนีไป พายุหมุนพัดยอดภูเขาหักโค่น ถอนรากถอนโคนต้นไม้ ทำลายสิ่งปลูกสร้างในนครอารวี พัดหลังคาและอิฐให้ลอยไปในอากาศ เมื่อพายุพัดถึงพระพุทธองค์ พระองค์ทรงอธิษฐานว่า ขอภัยพิบัติจงอย่ามีแก่ใครๆ พายุหมุนอันเกรี้ยวกราดกลับสงบลง โดยไม่อาจทำให้แม้ชายจีวรของพระองค์ไหวเลย อาฬวกยักษ์ไม่ยอมแพ้ เขาก่อฝนห่าใหญ่ หวังให้น้ำท่วมจนพระพุทธองค์สิ้นพระชนม์ เมฆหนาทึบพัดก่อตัว ฝนตกหนักจนแผ่นดินแตกร้าว แต่เมื่อฝนกระทบถึงพระพุทธองค์ กลับไม่อาจทำให้จีวรเปียกได้แม้เพียงหยาดน้ำ เขายังคงบันดาลฝนหิน ยอดเขาพ่นควันหินร่วงลงมาดุจพายุ แต่เมื่อหินถึงพระพุทธองค์กลับกลายเป็นดอกไม้ทิพย์ ตกลงแทบพระบาท จากนั้นฝนเครื่องประหารก็ตกลงมา อาวุธทั้งหลายมีคมเปล่งประกาย ทว่าถึงพระพุทธองค์แล้วก็กลับกลายเป็นดอกไม้ทิพย์ ถ่านเพลิงที่ตกลงมาแดงดังทองกวาว กลายเป็นดอกพวงไม้ทิพย์ตกแทบพระบาท ฝนเถ้าถ่านเถ้ารึงและทรายละเอียด ต่างกลายเป็นของหอมและดอกไม้ทิพย์ ผลเปลือกตมก็แปลเป็นกลิ่นหอมอันเป็นทิพย์ ตกลงแทบพระบาทของพระพุทธองค์ สุดท้าย อาฬวกยักษ์บันดาลความมืดมน หวังให้พระพุทธองค์ทรงหวาดกลัว แต่เมื่อความมืดมนปกคลุมถึงพระองค์ กลับอันตรธานหายไป ดุจแสงอาทิตย์ขจัดความมืดด้วยรัศมี เมื่ออาฬวกยักษ์ไม่สามารถทำให้พระผู้มีพระภาคเจ้าหวั่นไหวได้ ด้วยลมฝนฝนหินและภัยธรรมชาติทั้งแปดอย่าง เขาจึงตัดสินใจใช้กลยุทธ์สุดท้าย ยักษ์นำกองเสนาประกอบด้วยหมู่ภูตผี รูปลักษณ์น่ากลัว มือถืออาวุธนานาชนิด ตรงเข้ามาใกล้พระพุทธองค์ ภูตเหล่านี้กระทำสิ่งแปลกประหลาด และเสียงข่มขู่ว่าจับข้าจับข้า แม้แต่เสียงขู่คำรามและอาวุธมากมาย เหล่าภูตผีก็ไม่อาจเข้าใกล้พระพุทธองค์ได้เลย ดุจแมลงวันไม่สามารถเข้าใกล้ก้อนเหล็กร้อน ภูตเหล่านั้นจึงวนเวียนก่อความวุ่นวายอยู่ จนเวลาล่วงผ่านไปครึ่งคืน อาฬวกยักษ์ครุ่นคิดว่า เขาจะใช้วิธีใดอีก จึงจะทำให้พุทธองค์ทรงหวาดกลัวได้ สุดท้ายเขาจึงตัดสินใจใช้ทุสาวุธ อาวุธประเสริฐที่ทรงพลังที่สุดในโลก กล่าวกันว่าทุสาวุธของอาฬวกยักษ์มีอานุภาพยิ่งใหญ่ หากปล่อยในอากาศฝนจะไม่ตกเป็นเวลาสิบสองปี หากปล่อยในแผ่นดิน ต้นไม้และหญ้าทั้งปวงจะเหี่ยวเฉา หากปล่อยในมหาสมุทร น้ำทั้งหมดจะเหือดแห้ง และหากปล่อยในภูเขา เช่นภูเขาสิเนรุ ภูเขาจะกระจัดกระจายเป็นท่อนเล็กท่อนใหญ่ ในโลกนี้ อาวุธที่ประเสริฐที่สุดมีอยู่สี่อย่าง ได้แก่ หนึ่ง วชิราวุธ ของท้าวสักกะเทวราช หากถูกประหารลงบนยอดเขาสิเนรุซึ่งสูง หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน โยชน์ วชิราวุธนั้นจะทำลายภูเขาทั้งหมด ลงถึงรากลึกเบื้องล่าง สอง คทาวุธของท้าวเวสสุวรรณ เคยถูกปล่อยในครั้งที่ท้าวเวสสุวรรณยังเป็นปุถุชน มันสามารถทำลายยักษ์หลายพันตน และกลับคืนสู่กำมือของเขาตามเดิม สาม นยนาวุธของพญายม เพียงแค่มองด้วยความโกรธ กุมพันนับพันก็จะลุกเป็นไฟ และพินาศราวกับหญ้าหรือใบไม้ที่ตกลงบนกระเบื้องร้อน สี่ ทุสาวุธของอาฬวกยักษ์ หากถูกปล่อยลงบนแผ่นดินวัตถุทั้งหลาย เช่นต้นไม้และหญ้า จะเหี่ยวแห้งและไม่งอกอีกเป็นเวลาสิบสองปี หากปล่อยลงในสมุทร น้ำทั้งหมดจะเหือดแห้งราวกับหยดน้ำบนกระเบื้องร้อน หากปล่อยบนภูเขาใหญ่ ภูเขาจะกระจัดกระจายเป็นเศษเล็กเศษน้อย ด้วยความโกรธแค้น อาฬวกยักษ์จับทุสาวุธขึ้น ยกขึ้นเหนือศีรษะ ทวยเทพทั่วหมื่นโลกธาตุรีบมาประชุมในอากาศ ด้วยความสนใจ พวกเขาต่างอยากเห็นการต่อสู้ในครั้งนี้ และฟังธรรมจากพระพุทธองค์ อาฬวกยักษ์ลอยตัวเหนือพระพุทธองค์ ขณะปล่อยทุสาวุธ เสียงคำรามของอาวุธสถานไปทั่วอากาศ ราวกับสายฟ้าฟาดพร้อมกลุ่มควันพวยพุ่ง เมื่อทุสาวุธพุ่งถึงพระพุทธองค์ กลับกลายเป็นเพียงผ้าเช็ดพระบาท ตกอยู่แทบพระบาทของพระองค์ อาฬวกยักษ์เห็นเหตุการณ์นี้แล้ว หมดสิ้นทั้งอำนาจและความโอหัง ความทะนงตนของเขาดุจธงที่ถูกปลดลง ยักษ์ผู้เกรียงไกรกลายเป็นดุจโคอสุภะที่เขาขาด หรือดุจงูที่ถูกถอนเขี้ยว เขาคิดในใจว่า แม้แต่ทุสาวุธก็ไม่อาจทำให้สมณะนี้หวาดกลัวได้ สมณะนี้ประกอบด้วยเมตตาวิหารธรรมโดยแท้ เอาเถิด เราจะทำให้สมณะนี้โกรธเพื่อทำลายเมตตาของเขาให้จงได้ เมื่ออาฬวกยักษ์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า เขากล่าวด้วยถ้อยคำอันแสดงความไม่พอใจว่า สมณะ ท่านเข้ามาในที่อยู่ของข้าพเจ้า โดยไม่ได้รับอนุญาต นั่งอยู่ในเรือนหญิงดุจเป็นเจ้าของ การกระทำเช่นนี้ไม่สมควรแก่สมณะ หากท่านตั้งใจจะประพฤติสมณธรรม ก็จงออกไปเสียเถิด ยักษ์กล่าวถ้อยคำนี้และคำหยาบคายอื่นๆ ด้วยความหยิ่งทะนงและไม่เกรงกลัว พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบดีว่า อาฬวกยักษ์เป็นยักษ์ผู้แข็งกระด้าง หากทรงตอบโต้ด้วยความแข็งกร้าว ยักษ์ยิ่งจะดุร้ายและแข็งกระด้างมากขึ้น เหมือนการกระตุ้นน้ำดีในจมูกลูกสุนัขที่ดุร้าย พระองค์จึงทรงใช้ถ้อยคำอ่อนโยนและกล่าวตอบด้วยพระเมตตาว่า ดีละท่าน แล้วเสด็จออกไปตามคำของยักษ์ อาฬวกยักษ์เห็นเช่นนั้น เกิดความรู้สึกว่า พระพุทธองค์เป็นผู้ว่าง่าย จึงคิดว่า สมณะนี้ออกไปเพียงคำเดียวเท่านั้น การออกไปเช่นนี้ช่างสง่างาม แต่เรายังไม่แน่ใจว่าสมณะออกไปเพราะความว่าง่ายหรือเพราะความโกรธ เราจึงจะทดลองดู เขาจึงกล่าวอีกว่า จงเข้ามาเถิดสมณะ พระพุทธองค์ทรงรับคำยักษ์ด้วยถ้อยคำอ่อนโยนว่า ดีละท่าน แล้วเสด็จกลับเข้ามา อาฬวกยักษ์ยังคงทดลองพระพุทธองค์ซ้ำอีก โดยสั่งว่าจงออกไปเถิด และจงเข้ามาเถิด ครั้งแล้วครั้งเล่า แม้กระนั้น พระพุทธองค์ก็ทรงกระทำตามที่ยักษ์กล่าวทุกครั้ง ด้วยเมตตาและความอดทน หากพระพุทธองค์ไม่ทรงปฏิบัติเช่นนี้ จิตของอาฬวกยักษ์ที่แข็งกระด้างอยู่ ก็จะยิ่งแข็งกระด้างมากขึ้น และจะไม่สามารถเปิดรับธรรมกถาได้ พระองค์ทรงเปรียบเสมือนมารดาที่ตามใจลูกน้อยผู้ร้องไห้ ด้วยการให้สิ่งที่เด็กปรารถนา เพียงเพื่อให้เด็กสงบลงก่อน จากนั้นจึงสอนสิ่งที่ดีงาม เช่นเดียวกันกับพระพุทธองค์ พระองค์ทรงใช้คำพูดและการกระทำที่ยักษ์ต้องการ เพียงเพื่อปลอบโยนและชำระล้างความโกรธและมลทินในใจ ให้พร้อมรับพระธรรม ดุจบุรุษผู้ชำระเต้าน้ำให้สะอาด ก่อนใส่น้ำหวานสี่รสลงไป เมื่ออาฬวกยักษ์เห็นว่าพุทธองค์ทรงว่าง่ายต่อคำสั่งของเขา ทั้งการออกไปและกลับเข้ามาตามคำสั่ง ยักษ์จึงเกิดคิดชั่วว่า สมณะนี้เป็นผู้ว่าง่าย เราจะทำให้เขาลำบากตลอดทั้งคืน แล้วขว้างเขาลงไปยังฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำคงคา ด้วยความตั้งใจนี้เขาจึงกล่าวครั้งที่สี่ว่า จงออกไปเถิดสมณะ เมื่อนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเจตนาร้ายของยักษ์ จึงปฏิเสธและตรัสด้วยความหนักแน่นว่า ท่านจงทำสิ่งที่ท่านคิดจะทำเถิด เพราะข้าพเจ้าไม่เห็นใครที่จะพึงทำลายจิตของข้าพเจ้าได้ ถ้อยคำของพระองค์เป็นการแสดงถึงความมั่นคง ในจิตใจและปัญญาอันยิ่งใหญ่ ทรงตระหนักว่ายักษ์กำลังแสวงหาวิธีที่จะเบียดเบียนพระองค์ให้มากขึ้น เมื่อพระองค์ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของยักษ์ในครั้งนี้ อาฬวกยักษ์จึงเริ่มวางแผนใหม่ อาฬวกยักษ์เคยใช้ปัญหาเพื่อทดสอบดาบสและปริพาชก ผู้มีฤทธิ์ที่เดินทางมายังวิมานของเขา เมื่อผู้ใดไม่สามารถตอบได้ ยักษ์จะทำให้พวกเขาฟุ้งซ่าน ด้วยการแสดงรูปลักษณ์อันน่าสะพรึงกลัว หรือเข้าไปในจิตใจ แล้วขยี้ดวงหทัยจนเกิดความบ้าคลั่ง จากนั้นจึงฆ่าเหยื่อเหล่านั้นด้วยความเหี้ยมโหด ยักษ์รำลึกถึงเหตุการณ์เหล่านั้นจึงคิดว่า เราจะใช้วิธีนี้กับสมณะผู้นี้ ไฉนหนอเราจะเบียดเบียนเขาด้วยปัญหาเหล่านั้นได้ ด้วยจิตคิดร้ายเช่นนี้ อาฬวกยักษ์จึงกล่าวคำถามด้วยความหวัง ที่จะทำให้พระพุทธองค์ทรงสับสนและหวาดหวั่น พระพุทธองค์ตรัสด้วยความมั่นคงว่า ดูก่อนท่าน หากท่านมีปัญหาที่จะถามก็จงถามมาเถิด ลำดับนั้น อาฬวกยักษ์ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยคาถาว่า อะไรเล่าเป็นทรัพย์เครื่องปลื้มใจอันประเสริฐที่สุดของบุรุษในโลกนี้ อะไรเล่าที่บุคคลประพฤติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ อะไรเล่าเป็นรสยังประโยชน์ให้สำเร็จกว่ารสทั้งหลาย นักปราชญ์ทั้งหลายได้กล่าวชีวิตของบุคคลผู้เป็นอยู่อย่างไรว่าประเสริฐที่สุด พระองค์จึงตรัสทรงแก้ปัญหานั้นว่า ศรัทธาเป็นทรัพย์ เป็นเครื่องปลื้มใจอันประเสริฐที่สุดของบุรุษในโลกนี้ ธรรมที่บุคคลประพฤติดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ สัจจะแลเป็นรสยังประโยชน์ให้สำเร็จกว่ารสทั้งหลาย นักปราชญ์ทั้งหลายกล่าวชีวิตของบุคคลผู้เป็นอยู่ด้วยปัญญา ว่าประเสริฐที่สุด ครั้นพระพุทธองค์ทรงแก้ปัญหาของอาฬวกยักษ์ ยักษ์จึงกลับได้ปัญญาบรรลุพระโสดาบัน ศรัทธาในพระพุทธองค์ ในยามรุ่งสางแห่งคืนอันเปี่ยมด้วยพระปาฏิหาริย์ เมื่อพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมโปรดอาฬวกยักษ์ เสียงสาธุการกึ่งก้องไปทั่วอาฬวินคร ราชบุรุษที่รออยู่ด้านนอก ได้ยินเสียงนั้นก็เข้าใจทันทีว่า เสียงนี้ย่อมเกิดขึ้นเพราะพุทธเจ้าเท่านั้น เมื่อพวกเขาเข้าไปยังที่ประทับของพระพุทธองค์ ก็พบอาฬวกยักษ์ยืนประนมมือด้วยความเคารพต่อพระพุทธองค์ ราชบุรุษได้นำพระกุมารที่เตรียมไว้สำหรับเป็นเครื่องพลีกรรมเข้าไปถวายยักษ์ พลางกล่าวว่า ข้าแต่มหายักษ์ พระกุมารนี้ถูกนำมาเพื่อพลีกรรมแก่ท่าน เชิญท่านจงเคี้ยวกินหรือตามชอบใจท่านเถิด อาฬวกยักษ์ละอายยิ่งนัก เพราะในขณะนั้นเขาได้เป็นพระโสดาบันแล้ว จึงน้อมรับพระกุมารด้วยมือทั้งสอง แล้วกล่าวถวายแด่พระพุทธองค์ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระกุมารนี้เขาส่งให้แก่ข้าพเจ้า ข้าพระองค์ขอถวายพระกุมารนี้แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ทรงเกื้อกูลแก่ชาวโลกทั้งปวง ขอพระองค์ทรงรับพระกุมารนี้เพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขของเขาด้วยเถิด พระพุทธองค์ทรงรับพระกุมารนั้น พร้อมตรัสคาถาอำนวยอวยพรเพื่อความเป็นมงคล แก่อาฬวกยักษ์และพระกุมารว่า ขอพระกุมารนี้จงมีอายุยืนยาว และขอท่านทั้งสองจงไม่มีโรคภัยเบียดเบียน จงดำรงอยู่เพื่อเกื้อกูลแก่ชาวโลกเถิด จากนั้นพระพุทธองค์ได้ประทานพระกุมารคืนแก่ราชบุรุษ พร้อมกำชับว่า จงเลี้ยงดูพระกุมารนี้ให้เจริญเติบโต แล้วนำกลับมาให้เราอีก พระกุมารนั้นได้รับนามว่า หัตถกะอาฬวกะ เพราะเขาได้ถูกส่งผ่านมือของราชบุรุษ ไปสู่อาฬวกยักษ์ และจากมือของอาฬวกยักษ์ไปยังพระหัตถ์ของพระพุทธองค์ เมื่อราชบุรุษพาพระกุมารกลับมายังพระนคร ชาวเมืองที่เห็นต่างตั้งข้อสงสัยว่า หรือยักษ์ไม่ต้องการพระกุมารเพราะยังเด็กเล็กเกินไป ราชบุรุษจึงบอกเรื่องเหล่านั้นทั้งหมดแก่ชาวพระนครว่า พวกท่านจงอย่ากลัว พระพุทธองค์ได้ทำให้ทุกคนปลอดภัยแล้ว เสียงสาธุการของชาวเมืองดังก้องอาฬวินคร พร้อมเคารพต่อพุทธองค์และธรรมที่ทรงแสดง ภายหลังอาฬวกยักษ์ผู้ละมานะ และเดชฤทธิ์ของตนได้รับการจัดสร้างที่อยู่อย่างเหมาะสมในเขตใกล้ภพของท้าวเวสสุวรรณมหาราช และชาวเมืองยังคงบูชาพระองค์ด้วยพลีกรรมที่สมบูรณ์ พระกุมารหัตถกะอาฬวกะ เมื่อเจริญวัยได้อาศัยใกล้ชิดกับพุทธองค์ และพระภิกษุสงฆ์ทรงปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด จนบรรลุพระอนาคามิผล ทรงเรียนพระพุทธพจน์ทั้งหมด และเป็นผู้นำอุบาสกบริวารกว่าห้าร้อยคน พระพุทธองค์ทรงยกย่องหัตถอาฬวกะว่า เป็นเลิศในด้านการสงเคราะห์บริษัทด้วยสังคหวัตถุสี่ จึงทรงตั้งไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ ด้วยพระดำรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หัตถกะอาฬวกะ เป็นเลิศแห่งสาวกทั้งหลายของเรา ผู้สงเคราะห์บริษัทด้วยสังคหวัตถุสี่